แข็งๆแบบนี้ใน 5 วินาที ไปพิสูจน์กัน ภายใน 6 วินาที 200 800 และ 2,500 กรัม จัดมาทดสอบให้ครบทุกไซส์ มาดูความละเอียดกันครับ ถั่วเหลืองละเอียดจนเป็นผงแป้ง ใช้ตะแกรงร่อนแบบนี้ ละเอียดจนแทบไม่เหลือเลยครับ ละเอียดมาก เมล็ดกาแฟที่ว่าแข็งๆ ก็ละเอียดจนแทบจะเป็นผงแป้งใน 6 วินาทีครับ พริกไทยหรือข้าวคั่วเราก็กลัวมันจะบดไม่ไวที่ไหนได้ 6 วินาที ละเอียดกว่าที่เราไปซื้อสำเร็จอีกครับ สุดยอด หลายคนชอบถามผมว่าบดหมูบดพริกแกงบดโครงไก่ได้ไหม ลองทดสอบดูสัก 6 วิจะเป็นไร มันจะไปบดได้ยังไง เขาไม่ได้ออกแบบมาให้ แต่เขาไม่ได้ออกแบบมาให้เราบดเปียกนะครับ ผมแค่ทดสอบให้ดู มอเตอร์ทองแดงแท้ เส้นใหญ่ๆหนาๆแบบนี้ ให้กำลังวัตต์เต็มแน่นอน เป็นแบบแปรงถ่าน มีถ่านสำรองมาให้ด้วยอีก 1 ชุดครับ โถปั่นและใบมีดสแตนเลส อุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนสามารถถอดออกมาได้ มีใบมีดสแตนเลสสำรองมาให้อีก 2 ชุด ใช้งานได้ปลอดภัยปราศจากสนิมแน่นอนครับ ทุกรุ่นจะมีตะแกรงร่อนสแตนเลสมาให้ ยกเว้นรุ่นเล็ก 200 กรัมตัวนี้ไม่มี แต่ระบบไฟสถานะกับสวิตช์ safety มีมาให้ทุกรุ่น ทำความสะอาดก็ง่ายๆ ให้ใช้แปรงกระดาษทิชชู่หรือผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดเท่านั้น เพราะมอเตอร์มันอยู่ด้านล่างตรงนี้ เขาไม่ได้ออกแบบมาให้มันกันน้ำได้นะครับ สินค้าดีผ่านมาตรฐานการรีวิว กดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยครับ